สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมช่องไม่มีสาระนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ ผมช่องไม่มีสาระนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ท้ายเกมแล้วนะคือเพื่อนชุบมาให้แล้วก็แบบอยู่ท้ายเกมของแทบไม่มีผมวิ่งไปเก็บตามทางครับที่เป็นกล่องกล่องเหลืองที่ยังไม่มีคนเปิดนะครับก็ไปเปิดได้ของพวกนี้โอเคแล้วก็แบบของอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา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 ปวดขี้ชิบหายเลยท้ายเกมอีกอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาเลยนะ โอ้ยไม่ตายสัตว์โอ้ไม่โดนไม่โดนสกาเลอร์โอ้โหไม่โดนนะ โอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน เอาเลยนะ ล้มหนึ่งนะครับล้มหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลยโอเค เก็บกระสุนนะ โอเคผมผมจะเปลี่ยนปืนนะเพราะว่าท้ายเกม snipe มันไม่เหมาะแล้วนะครับเพราะว่ามันมีแค่กระบอกเดียวด้วย ผมแนะนำเลยนี่กอซ่ามา กอซ่ามานะครับผม โอเคโอเคได้กอซ่าละเอาเอาเปลี่ยนปืนทำไม โอเค โอเคกอซ่าผมมีจอกอสองนะเพราะว่า ผมไปสุ่มมาได้ซึ่งมันโอเคมากเลยมันทำให้ผมสามารถยิงเกาะแตกได้อย่างง่ายแล้วครับผมโอเคใส่เก็บเสียงโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังมันมีเสียงคนเอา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 โอ้ยมันมันเกิดใหม่ท่านผู้ชม เอามัน อู้อู้แตก โอ้โห มันโดนเพื่อนชุบมาใหม่นะครับผมมันโดนเพื่อนชุบมาใหม่แล้วมันก็ลงมาเก็บของที่เดิมอะโอ้โหเพื่อนมันมาละโอ้ยปวดขี้ โอ้โหปวดขี้มากเลยเอาไปกินไม่โดนนะไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่โดนไม่เป็นไร โอเคมา โอ้ยตัวใหม่ใหม่อีกละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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  เออเออนิดนึงนะ เอาละ โอ้โหโดนนัดเดียว อุ้ยวงมาแล้ว วางไอ้วอ วางไอ้วอ เอาเอาเอา เอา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  โอ้โหอะไรครับเนี่ยผมเออนิดนึงโอเควางไอ้วอ มันอยู่ข้างบนนะผมยิงไม่ได้นะแต่ผมว่าผมเข้าวงดีกว่าเพราะว่ามันเหลือแค่สามสิบห้าวิน่ะผมว่าผมเข้าวงดีไหม โอเคผมเข้าวงนะ โอเคโอเควางไอ้วอมีข้างหน้าผมตัวนึงนะผมเห็น เอาเอาเอามันวางมันวางระเบิด เอาเอา แตก โอเค ดีนะที่ผมไม่โดนระเบิดมัน M เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ผมว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ Z อ่ะ โอเคไปกัน กอซ่าก็ยังแรงกว่านะอัพก่อนโอเคมันเจอแล้วนะหมอเลยนะ โอ้โหดาวหนึ่งนะดาวหนึ่ง โอ้โหซ้ำไม่ได้น่าจะโดนลัดนะผมว่าโดนลัดแน่ๆเลย ระเบิดผมจะวิ่งไปก่อนนะผมว่าน่าจะปาไม่ทันโอเคมันอยู่ในวงแล้วนะผมสบายละ สบายแล้วนะผมผมจะปาระเบิดไปเลย เอาไหนนะไปกิน อีกลูกนึงอะ โอ้โหไม่ถึงนะผมผมไม่ได้ใช้ลิง โอ้ยไม่ถึงเฮ้ยถ้าถ้าใช้ลิงนี่น่าน่าจะตายหมดเลยนะตรงนั้นอะ อุ้ยมันปาระเบิดมาด้วย มันก็น่าจะไม่มีลิงนะน่าจะเอาแพนกวินมาเหมือนกัน โอ้ยไม่โดนไม่โดน ผมมันจะยิงฟรีนะคิวฟรีคิวฟรี โอ้โหโคโน่ อุ้ยล้มล้มแล้ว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 คิวฟรีนะคิวฟรี เรียบร้อยได้คิวฟรีนะครับผม เอาเลยนะ โอ้โหไม่โดนไม่โดน อุ้ยลิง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 เอาเลย ล้มอีกหนึ่งนะ เรียบร้อยอีกหนึ่งนะครับผม ไว้วอทันนะไว้วอทันนะเฮ้ยอีกตัวนึง ไม่โดนนะไม่โดนไว้วอก่อน เอาเลยนะเอาเลยโอ้โห โอ้โหไม่โดนนะไม่โดนสกายเลอร์นะสกายเลอร์ เอาแตก ขวาผมมาขวามามันมันจะอ้อมผมนะ แตก สามเลยนะสามเลยนะโอเคเฮ้ยหน้าหน้าหน้าผมมามันมามาไอ้วอลมาแล้วมาแล้วเอาเลยนะ แตก ที่หนึ่งเฉยอะไรครับเนี่ยเก้าคิวนะครับผมจากจากโดดร่มลงมาไม่มีอะไรเลยนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย